สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ มาวันนี้ วันหยุดจ้ะวันอาทิตย์ มีของแซ่บๆมาสู่กินให้เขาเด้อค่ะเด้อ ขนมจีนน้ำยาปลา น้ำยาปลานิลค่ะ ก็จะเป็น ลูกชิ้นปลาลูกน้อยค่ะ ลูกน้อยๆกินง่ายๆค่ะนะ ปลานิลตอนกับนี่ค่ะใส่ใส่ตอนไปนำ อืม ค่ะ ตอนปลานิลเป็นตอนๆไปเลยง่ายๆผักก็จะมี คือน่ะใส่บ่ครบสตอ ถั่วฝักยาว กะหล่ำ ทางนี้ก็จะเป็นผักสะระแหน่ ผักชีลาว ผักชีหอม ถั่วฝักยาวแตงกวาโอ้ย เป็นเมนูที่แบบ กินผักได้หลายนะคะเด้ออีสานบ้านเฮาก็สิมักกินผู้ใดกินบ่เป็นนี่บ่แม่นอีสานแน่นอนค่ะเนาะ ตื่นมาแหน่สตอบ้านเฮาบ่มีดอก ทางภาคใต้เพิ่นมีเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วเนาะค่ะเนาะอืม เดี๋ยวนี้ก็มีแล้วเขาก็เริ่มปลูกกันหลายแล้ว พัฒนาแล้วตัวบ้านเฮาก็ได้อืม แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อเบิ่ง อุ้ยกินนำกันเด้อค่ะ